สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตกแต่งไว้สวยงามค่ะทุกท่านอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลท้าวอู่ทองห่างจากที่ว่าการอำเภออู่ทอง 3 กิโลเมตรนะคะ เจ้าของขายเองไม่ผ่านนายหน้าค่ะทุกท่านอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตกแต่งไว้สวยเลยค่ะ จัดด้วยอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลย บ้านพร้อมที่ดิน 4 ห้องนอน 1 ห้องพระ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของนะคะ สร้างอยู่บนพื้นที่โฉนดค่ะ 183 ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 161 ตารางเมตร อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ บ้านหลังนี้ พร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่าน บ้านสวยพร้อมเข้าอยู่ด้วยนะคะ ตกแต่งไว้สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านเจ้าของขายเองค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ 2,950,000 บาท บ้านหนึ่งหลังพร้อมกับที่ดินอีก 183 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้ปั๊มบางจากเพียง 1.5 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลธนบุรีอู่ทอง 1.5 กิโลเมตร บรรยากาศดีค่ะ ใกล้ชุมชนนะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ บนชั้น 2 ค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกท่านสามารถมองเห็นวิวเทือกแนวเขาพุหางนาคนะคะ ท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่เจ้าของขายเองค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ หากท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของบ้านโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ